สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ TAE Society สวัสดีทุกคนนะครับ อัปเดตอีเวนต์ใหม่กันแล้ว ลงคลิปช้ากันสักนิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ลงบิสกิตไปแล้ว อย่าลืมไปติดตามและรับชมย้อนหลังกันด้วยนะฮะ โอเค วันนี้อัปเดตอีเวนต์ใหม่ก็จะเป็นอีเวนต์สุดแกร่งนะครับ เป็นตัวละครหญิงนะครับที่เคยมาแล้วนะครับ มีชื่อว่าเลนนานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเธอกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคสวีทเลน่านะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับ skill ของเธอเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเหมือนกันเลยนะครับกับการ์ดใบเดิม ใบเดิมยังจำได้หรือเปล่าเอ่ยอ่ะเรามาทวนความสามารถที่ 1 กันสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโอกาส 77%จัดคอนเสิร์ตในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 55%จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน 70%หลังจากนั้นเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มมา 1 คนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เพิ่มเนี่ยครับก็จะ เติบโตทุกๆ 5%นะฮะ ก็จะเพิ่มไปนะครับ 55 60 65 ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ซูเปอร์เลน่านะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้ก็เป็นนักร้องเหมือนกันนะครับ ก็ความสามารถที่1เนี่ยครับก็จะเหมือนกันเลย เพียงแค่ว่าใส่บัตรเชิญปาร์ตี้มาให้นะครับผมทำให้น้องดูโหดขึ้นนะครับ ประหยัดช่องจี้ไปได้อีก 1 ช่องนะฮะ skill ที่2นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกคอนเสิร์ตนะครับ โอกาส 67%ใช้เอฟเฟกต์คอนเสิร์ตนะครับ เอฟเฟกต์คอนเสิร์ตในที่นี้หมายถึง เวลา ฝ่ายตรงข้ามมาตกตรงคอนเสิร์ตของเรานะครับ ก็จะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับเสียค่าผ่านทางคูณ 3 เท่าเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ต่างๆของฝ่ายตรงข้ามที่จะใช้กับเราเนี่ยครับไม่ได้ผลนะครับ เราก็จะหยุด turn หนึ่งเลย อย่างเช่น ฝ่ายตรงข้าม double มาเนี่ยฮะก็จะไม่แสดงผลประมาณนี้นะฮะ ใน turn ของฉันเมื่อตกคอนเสิร์ตตัวเองนะครับ เมื่อเราตกคอนเสิร์ตตัวเองโอกาส 67%เลยอัปเกรดแลนด์มาร์คและในต่อเดียวกันนะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะโอกาส 70%เลยนะครับผม เพิ่มในพื้นที่นะครับของฉันหรือพื้นที่ว่างก็จะประมาณว่าสร้างแลนด์มาร์คนะครับผม buff ความสามารถนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 75%จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เพิ่ม จ่ายค่าพื้นฐานเพิ่ม 2อ๋อแล้วทาสีเอาประมาณว่าถ้าเกิดว่า จี้ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าโรลเลอร์ทาสีนั่นเองนะครับสิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางและหลังจากที่ย้าย อ๋อก็คือหลังจากที่แบบว่าตกปุ๊บแล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ไปในพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดประมาณนี้นะครับ2ครั้งเท่านั้นเองนะฮะ ซุปตาเลน่านี่เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยครับ เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยฮะ เหมือนกันเด๊ะๆเลย ซึ่งแอด เต้จะแนะนำว่าไม่สมควรหาเก็บเพชรไว้ดีกว่านะฮะ เก็บเพชรไว้แต่หน้าตาน้องน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะครับใครที่อยากได้การ์ดน่ารักน่ารักไว้สะสมก็แนะนำกันได้นะฮะ สวีทเลน่านะครับดูท่าเต้นของเขาก่อน นี่มีสายตูดด้วยนะฮะ <laughs> โอเคทำไมแอดมินเต้อยากให้ทุกๆคนได้เก็บเพชรเอาไว้เพราะว่าต้นเดือนหน้าก็น้องบิสกิตนะครับก็จะเข้ามาแล้วนะฮะหลายๆคนถามกันเข้ามาเลยว่าเฮ้ยเข้าวันไหนอะถ้าเกิดว่าเป็นตามลำดับของวัฏจักรของเกมเศรษฐีของแต่ละเซิร์ฟเนาะน้องก็จะมาฆ่า มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือมาพังงาดให้แบบเจ้าดาร์คคีดไดออนต่างๆเนี่ยครับกลัวกันไปเลยอีกอย่างหนึ่งอ่ะไม่ใช่พวกนี้นะ ซุปตาลีน่าก็ที่เอามาเลหลังเนี่ยครับผมต้องบอกก่อนว่า บิสกิตเนี่ยสามารถทำลายคอนเสิร์ตนางได้อู้หูขนลุกมาก ประมาณนี้นะฮะเก็บเพชรเก็บทองไว้แล้วอย่าลืมนะฮะเพื่อนๆทุกคนสะสมเพชร เล่นเก็บเพชรเก็บอะไรเอาไว้ให้ได้เยอะๆเพราะว่าอีเวนท์ที่เราจะรอคอยเนี่ย อาจจะอัปเดตมาพร้อมกับอัปเดตแผนที่ใหม่เลยก็ว่าได้นะฮะ โอเคซึ่งอีเวนต์ในวันนี้ครับก็ยากอยู่นะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยครับก็หาสวีทเลน่า S บวกเนี่ยครับ เป็นไมค์นะครับ S ให้ได้ถึง5ใบ3ใบก็จะได้ซูเปอร์สตาร์เลน่านะฮะและ เรน่านะครับเอามาสะสมกันไว้นะฮะ โอเค เพื่อนๆมีอะไรที่จะถามแอดมินก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์แอดมินตอบทุกคำถามแน่นอนนะฮะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากให้เพื่อนๆเก็บเพชรเก็บทองเอาไว้รอต้นเดือนหน้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินเต้ Society ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมาขยันทำคลิปบ่อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
เธอก็ต้องมีตัวฉันจะมีกันและกันไม่ทอดทิ้งกันไป แสงและเงาคู่กันเสมอเมื่อฉันและเธอ